ครับ สวัสดีครับ สุชาติชอบทำเกษตรนะครับ วันนี้มาดู กิ่งตอนมะนาวนะครับ แต่เป็น เปลือกมะพร้าวไม่ใช่ขุยมะพร้าวนะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะแกะกันดูนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง อ่า อ่าวัสดุตอนกิ่งตัวนี้เป็นเปลือกมะพร้าวเลยนะครับ ที่ผมเคยแชร์ไป ว่าเขามีคุณสมบัติ เวลาเราแกะแล้วเขาจะไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับ คือว่าผมจะ เอาลงปลูกด้วยนี่ เอาลงปลูกช้ำอ่าช้ำไว้สักหนึ่งเดือนแล้วค่อยเอาลงปลูกนะ จริงตอนนี้ลูกค้าเขาจองกันเยอะ ผมก็ ตัดเรื่อยๆ เรามาแกะดูเลยครับ รากเกาะดีเลยนะครับรากเกาะดี อ่าถ้าเป็น ขุยมะพร้าวเวลาแกะเขาจะร่วงหมดเลยนะ ร่วงออกออกหมดเลยนะนี่เปลือกมะพร้าวใช่ไหมพอเราแกะเขาก็ยังยึดเกาะ รากยังยึดเกาะแน่นเลยครับอืม ไม่มีปัญหาว่าอ่าจะหลุดร่วงเลยอย่างนี้ เหมือนเราเอาไปปลูกแล้วมันจะติดง่ายนะผมว่ามันจะติดง่ายเพราะรากเขายังเกาะวัสดุ ที่ชำไว้เปลือกมะพร้าวตัวนี้ครับ ถ้าใคร นี่ก็ ใครอยากลองก็เอาลองลองไปใช้ดูครับเป็นวิธีที่ง่ายแล้วประหยัดด้วยเราไม่ต้องซื้อครับเราใช้เปลือกมะพร้าว เราใช้เปลือกมะพร้าวตัวนี้นะ เปลือกมะพร้าวตัวนี้ เปลือกมะพร้าวตัวนี้ได้เลยเอามาทุบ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 ให้มัน ให้มันนิ่มหน่อยแล้วก็เอาไปห่อไปพัน แค่นั้นเองครับง่ายๆเลย